สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูอ่อนนะคะอบซอสนะคะ อบกับซอส เดี๋ยวเรามาดู ทีนี้เราก็ ต้องใส่ ล้างให้สะอาดแล้ว ซื้ออย่างซี่โครงที่มันมีกระดูกอ่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำมันหอย สัก1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะคะ 1ช้อนโต๊ะแต่ก็ไม่ต้องเต็มมากก็ได้ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ เยอะนิดนึงซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำมันงาสักหน่อยนะคะใส่ให้มันหอมค่ะ น้ำตาลทราย ขึ้นช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยนะคะ โรยให้ทั่วๆค่ะ ทีนี้เราก็ คลุกให้ทั่วๆเลยค่ะ ใช้มือก็ได้นะ นวดให้เขาเข้าเนื้อนะคะ หมักไว้สัก1ชั่วโมงค่ะ หมักไว้1ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะ1ชั่วโมงผ่านไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาใส่หม้อนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปด้วยค่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ แล้วก็เปิดไฟ ต้มค่ะ ต้มจนให้เขาเดือดเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ มันก็เดือดแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะคะ แต่งสีให้สีเข้มขึ้นนิดหน่อย ใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ แล้วให้เขาเดือดนะคะ ทีนี้เราก็หรี่ไฟอ่อนค่ะ หรี่ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาต้มค่ะ แล้วเดี๋ยวพักหนึ่งเรามาดูกัน ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าซี่โครงหมูของเราจะเป็นอย่างไร โอ้ ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ นุ่มดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานค่ะ ปิดไฟเลย พริกแดงแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ ชีค่ะ หมูอบซอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ